สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้เราอยู่กับคุณ กากนะฮะเป็น อเมริกาสีเขียวนะครับผม แล้วก็คุณอะไรนี้ ไปปี้ ปีเปปี้ไปปี้ น่าจะออกเสียงว่าอย่างนี้นะเป็นเกาหลีสีส้มนะครับแล้วก็ตรงนี้คุณโจคุงนะฮะเป็น อิรักสี เหลืองนะครับผม โอเคทีมงานฝั่งใต้ GTA นะครับ อะไรนะอเมริกาสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ คุณฟีน่าอิรักสีแดงนะฮะแล้วก็สุดท้ายคุณแอสตันมาตินนะครับอิรักสีม่วงนะฮะ ขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่นะฮะ โอเควันนี้เราก็อยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่าดามอกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม ซึ่งเป็นแผนที่ที่จะมีบ่อน้ำมันให้ยึดฝั่งละ1บ่อนะฮะ ฐานละ1บ่อต้องเรียกอย่างนี้คือยิ่งยึดได้เร็วก็จะยิ่งดีนะครับเนี่ย เพราะว่าบน นะ ข้างๆบ่อน้ำมันมันจะเป็นกองแร่พลอยนะฮะอัญมณี ซึ่งเหมาะแก่การเก็บเกี่ยวนะครับจะทำให้คุณสามารถ ปั๊มเงินได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าพลอยเนี่ยมันให้เงินเยอะกว่าทองอยู่แล้วนี่คนเล่นเกม Red Alert ก็จะรู้กันดีนะฮะ Red Alert ทั้งภาค2และภาคแรกนะ แล้วอะไรเนี่ยสีเขียวทำไมล้อมรั้วกันบ้านนะฮะ โอ้โห safety นะครับ safety แต่ว่าถ้าทำอย่างนี้เนี่ยแล้วเจอเขาบุกมาเนี่ยคุณจะหนีไม่ได้นะฮะอันนี้เป็นข้อเสีย นั่นคือ สาเหตุที่ว่าทำไมผู้เล่นฝีมือดีหรือว่าผู้เล่นโปรเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ล้อมฐานใหญ่กันนะ กำแพงเนี่ยเขาจะไปล้อมอย่างอื่นนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วแมงมุม กระโดดเข้าง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะโอ้ต้องยิงทิ้งนะครับเรียบร้อย ว่าแต่แมงมุมของใครอะสีม่วงปะหรือสีแดงดูไม่ทันนะฮะ นั่นแหละครับ คือการล้อมรั้วเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะฮะกลับมาเรื่องนี้อีกแล้วนะฮะ แต่ว่าสำหรับผมถ้าถามผมผมไม่แนะนำนะฮะ คือถ้าเขาเจาะฐานเจาะรั้วคุณเข้ามาได้ปั๊บ ฐานใหญ่คุณพับเก็บหนีไม่ได้นะฮะ ก็คือถ้าพับเก็บหนีคุณก็ต้องออก รั้วทางที่มันแหว่งนะครับยกเว้นแต่ว่าคุณจะกดขายรั้วทิ้งได้ทันนะ โอเคฝั่งสีม่วงมาแล้วครับ ยิงกับสีเขียวอยู่นะสีเขียวเรียกพลร่มลงมานะครับสีเขียวคุณกากนะฮะยิงลงรถก่อนเลยครับ มีโจ้คุงสีเหลืองลงมาช่วยนะครับผมไล่ไปได้นะครับเรียบร้อยฮะ อย่างที่บอกนะครับพันธมิตรเนี่ยต้องพึ่งกองทัพทหารราบเยอะหน่อยนะครับ กอง ยานเกราะเนี่ยมันจะ สู้ฝั่งโซเวียตไม่ค่อยได้นะฮะต้องเน้นจำนวน ถ้าจะสู้กับโซเวียต โอเคแล้วก็มีอาการกระตุกเล็กน้อยสีส้มคุณไปปี้สร้าง Battle Lab แล้วนะครับ หรือศูนย์วิจัยสงครามนะฮะส่วนสีน้ำเงินคุณ GTA สร้าง Chronosphere แล้วมี Ore Purifier ด้วยนะไฟดับเป็นที่เรียบร้อย ไฟฟ้าไม่พอนะฮะ ไม่ ม่วงมาอีกแล้วครับยิง IFV พัง GI ตั้งป้อมเดี๋ยวก็โดนเหยียบเรียบร้อยฮะ โอ้ยยิงรถเก็บแร่เลย ยิงรถเก็บแร่ damage ก็โดนโรงเก็บแร่ด้วยนะฮะGI ลงมากลาง ตั้งป้อมยิงไม่ทันนะครับ คือสีเขียวคุณกากนี่คือไม่มีโรงรถนี่มันสู้ไม่ไหวนะครับถ้าสู้กับ โซเวียตนะฮะ แต่ว่าถ้าหากว่า จริงๆถ้าหากว่าเล่นเป็นทำแบบเล่นเป็นพันธมิตรแล้วเจอโซเวียตอย่างเงี้ยเนี่ยคนที่จะสร้าง Rocketeer มาสร้าง Guardian GI มาเยอะนะฮะส่วน Rocketeer เนี่ยอันนี้ของสีน้ำเงินนะ กำลังช่วยสีแดงกับสีม่วงกันฐานอยู่นะครับสีน้ำเงินน้ำเงินคุมโล่ให้สีแดงนะฮะ โรงรถนี่เป็นหัวใจสำคัญของกองทัพโซเวียตนะครับผม แล้วยังไงครับตรงนี้ สีเขียว เดี๋ยวแล้วเขียวทำไมเขียวไปยึดบ่อน้ำมันตรงนี้ทำไมเขียวไม่ยึดตรงนี้ อย่างนี้สีส้มต้องมายึดนะเนี่ยถ้าไม่งั้นสีส้มเสียรายได้นะฮะ อ้าวมาแล้วครับ ม่วงม่วงกับแดงนะครับแอสตันมาตินสีม่วงฟีน่าสีแดงนะฮะยิง รถเก็บแร่พังไปหนึ่งแล้วยังไงต่อครับคุณฟีน่าอ้าวยิงฐานใหญ่ต่อเลยฮะ เนี่ยครับคือถ้าฐานใหญ่จะหนีก็ต้องหนีออกจากทางนี้นะฮะแล้วพอวิ่งมาทางนี้ปั๊บมันก็จะ เจอกับรถดักหน้ามันก็หนีไม่รอดอยู่ดีต้องขายทิ้งนะไม่ปล่อยให้ทำลายให้ถูกทำลายนะครับแต่ว่าเขาก็ยังอยู่นะคุณกากเนี่ยไม่ยอมแพ้จริงๆนะสีเขียว เขามีฐานตรงนี้อยู่นี่หว่า ลืม มิราจสู้ไม่ไหวนะครับสีเหลืองได้3บ้างเรียบร้อยฮะยังไงครับ ไล่สีแดง กลับไปได้นะครับโอ้โหเขียวยังอุตส่าห์มีพลร่มนะ และในขณะเดียวกันน้ำเงินมากดดันหน้าบ้านสี เหลืองนะครับผมโอ้โห GI 3บ้าง เรียบร้อยเหลืองต้องกดยอมแพ้นะครับคุณโจ้คุงนะฮะต้านทานไม่ไหวนะครับ มาจ่อหน้าบ้านขนาดนี้ไม่มีอยู่ในต่อสู้ด้วยแล้วสีเขียว สร้างลานซ่อมเพื่อที่จะสร้าง MCV โอ้โห ก็ถือว่าเป็นการวางแผนที่ดีนะ นี่คือสาเหตุที่เขายังไม่กดยอมแพ้นะแต่ว่าคุณขึ้นไปสูงขนาดนั้นกลางฐานยากนะต้องลงมา อย่างนั้นนะครับ แล้วยังไงคือคุณ GTA นี่ส่ง Rocketeer มาเคลียร์เยอะขนาดนี้ ว่ามิราดไปไหนครับลงน้ำหรือเปล่า มิราดไปไหนฮะมิราดโอเค ช่างมัน แล้วยังไงต่อครับทีนี้ ม่วงก็เข้ามาน้ำเงินก็เข้ามานะครับข้างล่างก็มีแดงเข้า ยากแล้วนะฮะโอเค น้ำเงินต้องดึง Rocketeer หนีก่อนนะครับโดน Prism Tower ของส้มยิงด้วยนะฮะ แล้ว Mirage มันเข้ามาไวมากสีเขียวสร้าง unit ออกมาไม่ได้นะฮะ สร้างมากี่ตัวนี้ก็โดนยิงหมดเลยนะฮะ เพราะว่าน้ำเงินเขาเอา Mirage มากันไว้มาดักไว้ เรียบร้อยพัง ยิง รัวๆเพลินๆส้มว่าไงฮะ ไปแล้วครับสีเขียว อยู่ไม่ไหวนะครับเรียบร้อยสี ส้มยังไงก็ต้องแพ้ไปอย่างนั้นแหละฮะ ตามระเบียบ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณแอสตันมาตินคุณ GTA และคุณฟีน่านะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ